และตั้งแต่มาช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมประเทศไทยของเราก็ยังคงเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กขึ้นอีกหลายครั้งแต่ว่าไม่มีรายงานความเสียหายค่ะ กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานเหตุแผ่นดินไหวที่มีศูนย์กลางในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะเกิดขึ้นทั้งหมด สิบสอง ครั้งค่ะที่ตำบลแม่นาเติงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนขนาด สามจุดสาม ตำบลหนองพระอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรขนาด สองจุดสี่ ที่ตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและตำบลวังโพรงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกขนาด สองจุดศูนย์ ตำบลแม่ฮีอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนขนาด สองจุดหนึ่ง ตำบลห้วยปูลิงอำเภอเมืองฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนขนาด หนึ่งจุดแปด ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายและตำบลขุนยวมอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนขนาด หนึ่งจุดห้า ส่วนที่ตำบลบ้านร้องอำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะตำบลป่าไหนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ตำบลสะเอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่และที่ตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายขนาด หนึ่งจุดสี่ ค่ะ